หัวใจฟู รอบรู้สู้ เอ็น ซี ดี เรื่องนี้รู้ยังวัยรุ่น
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนายธนภัทรศรีสุวรรณกัสนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงการรับประทานอาหารที่เป็นผลดีหรือผลเสียต่อสุขภาพกันนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ผู้คนนะครับใช้ชีวิตกันแบบเร่งรีบมากขึ้น ทำให้หลายๆคนไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลสุขภาพของตนเอง จึงเน้นเลือกรับประทานอาหารที่สะดวกสบาย รวดเร็ว เพื่อประหยัดเวลาในการใช้ชีวิต แต่ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่า อาหารต่างๆเหล่านี้หากเรารับประทานในปริมาณที่มาก อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพตามมาได้ วันนี้นะครับกัสจะพาทุกคนมารู้จักกับอาหารที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพหรือร่างกายกันครับ เริ่มจากอาหารประเภทที่หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งในตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสแล้วก็เป็นที่นิยมในสังคมไทยมากๆ เช่นพวกหมูกระทะ ย่างเนย ปิ้งย่าง หม่าล่าต่างๆครับ ซึ่งอาหารประเภทแรกที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือ อาหารทอด ปิ้ง ย่างครับ ซึ่งเป็นอาหารที่ใช้ความร้อนสูงกว่าจะทำให้เกิด ก็จะมีสารอะคริลาไมด์ซึ่งเป็นสาเหตุให้ก่อโรคมะเร็งต่างๆ นอกจากนี้นะครับยังมีสารอันตรายที่เกิดจากการทอด ปิ้ง หรือย่างอีกหลายชนิดด้วยกัน เช่น สารไนโตรซาลีน ที่มักจะแฝงอยู่ในปลาหมึกย่าง หรือปลาทะเลย่าง และอาหารส่วนใหญ่นะครับ จะมีการผสมสารเติมแต่งรสชาติ หรือใส่สารกันบูด เช่น เฟรนช์ฟราย โดนัท ไก่ทอด กล้วยแขก ปาท่องโก๋ เป็นต้นครับ ซึ่งความเสี่ยงของการเลือกรับประทานอาหารประเภทนี้ครับ เป็นประจำยิ่งกินทุกวัน อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆตามลงมาได้ เช่น โรคอ้วน โรคมะเร็ง โรคไขมันในเลือดสูง แล้วก็โรคหลอดเลือดในสมองครับ แล้วก็อาหารประเภทที่สองนะครับ คืออาหารแปรรูป หรืออาหารแช่แข็งครับ อาหารประเภทแปรรูปหรืออาหารประเภทแช่แข็งนะครับ รวมไปถึงอาหารกระป๋องด้วยครับ แล้วก็อาหารกึ่งสำเร็จรูปพร้อมทานต่างๆ ซึ่งอาหารเหล่านี้ครับ ต้องผ่านกระบวนการยืดอายุอาหาร เพื่อให้เก็บไว้ทานได้นานมากยิ่งขึ้น รวมทั้งมีการผสมกับสารเคมีที่ใช้ในการแปรรูปอาหาร อย่างสารกันบูดแล้วก็โซเดียมสูง นอกจากจะมีสารเคมีแล้วครับ อาหารเหล่านี้ก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ ก็จะเป็นอาหารพวกไส้กรอก แฮม หรืออื่นๆอีกมากมาย ซึ่งความเสี่ยงของการรับประทานอาหารประเภทนี้เป็นประจำอะครับ ก็จะเกิดแบบการสะสมในร่างกาย แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อระบบประสาทส่วนกลาง และทำให้การเรียนรู้หรือจดจำอะไรอะครับ ไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคสมองเสื่อมได้ด้วย มาจนถึงอาหารประเภทที่สามที่กินแล้วส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับ นั่นก็คือเครื่องดื่ม ชา กาแฟ น้ำอัดลม แล้วก็เป็นแอลกอฮอล์ครับ ซึ่งเครื่องดื่มที่เราจะพูดถึงนะครับ เริ่มที่ประเภทแรกคือ พวกชา กาแฟ แล้วก็น้ำอัดลมครับ มักมีส่วนผสมของน้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลักเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในน้ำอัดลมอะครับ ที่มีส่วนผสมของน้ำตาลค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควร ถ้าเราไปเห็นตามการวิจัยตามการทดลองต่างๆ เราก็จะเห็นว่าในน้ำอัดลมเนี่ยแหละที่เป็นตัวการที่ทำให้เกิดโรคค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะมันมีน้ำตาลค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แบบสูงมากๆเลยทีเดียว หากนะหากเรานะครับดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้เป็นประจำทุกวัน มันก็จะทำให้ร่างกายของเราได้รับพลังงานที่มากเกินไปในแต่ละวัน และนอกจากนี้อะครับยังเพิ่มโอกาสทำให้เราเกิดโรคอ้วน แล้วตะกี้เราพูดถึงเกี่ยวกับน้ำตาลที่แบบสูงมากๆในน้ำอัดลม ในชา ในกาแฟ มันก็อาจจะทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้ หรือแม้แต่โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดตามมาอีกด้วยครับ ซึ่งเครื่องดื่มประเภทที่สองนั่นก็คือประเภทแอลกอฮอล์ครับ ซึ่งพอเราพูดถึงเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ เราจะนึกภาพกันเลยว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ไม่ดีต่อตัวเรา แล้วก็ไม่ดีต่อคนรอบข้างเรา เป็นเครื่องดื่มที่นอกจากจะมีโทษต่อร่างกาย แล้วก็ตับเราแล้วนะครับ การดื่มแอลกอฮอล์ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ก็ยังจะส่งผลกระทบต่อระบบสมอง ส่งผลกระทบต่อการทำงานของสมอง การทำงานของตับ แล้วก็ระบบการทำงานอื่นในร่างกายของเราอีกด้วยครับ ส่วนอาหารประเภทที่สี่นะครับ ก็จะเป็นอาหารสุกๆดิบๆ ซึ่งเป็นอาหารที่ปรุงไม่สุก เราทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเรากินอาหารที่ไม่สุก มันก็อาจจะทำให้เกิดมีพยาธิได้ หรือมีเชื้อโรคต่างๆ ที่ไม่ได้ถูกกำจัด หรือฆ่าให้ตายด้วยความร้อน จะเพิ่มความเสี่ยงทำให้เราอาจจะเกิดโรคพยาธิหรือโรคติดเชื้อทางเดินอาหารได้อีกด้วยครับ มากันถึงประเภทที่ห้าแล้วนะครับ นั่นก็คือการเลือกรับประทานอาหารรสชาติต่างๆ มากเกินไปครับ อย่างที่เรารู้ดีครับว่ารสชาติอาหารมีหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารรสหวาน อาหารรสเผ็ดจัด อาหารรสเค็ม หรืออาหารรสเปรี้ยว ถ้างั้นเรามาพูดถึงอาหารรสหวานกันเลยดีกว่าครับ อาหารรสหวานนะครับ เมื่อเราทานอาหารที่มีรสหวานแบบมากๆ หวานเจี๊ยบ ก็จะส่งผลให้เกิดโรคเบาหวาน เพราะการได้รับน้ำตาลในปริมาณที่มากจนเกินไป ร่างกายของเราครับจะไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเส้นเลือดได้ และจะทำให้ร่างกายครับได้รับพลังงานที่มากจนเกินไป ส่งผลอาจจะทำให้เราเป็นโรคอ้วน แล้วก็มีการเพิ่มอัตราเสี่ยงต่อโรคหัวใจ แล้วก็โรคไตได้อีกด้วยครับ ส่วนอาหารประเภทรสจัด ซึ่งอาหารประเภทนี้กัสเป็นคนที่ชื่นชอบการกินเผ็ดมากๆอยู่แล้ว ถ้างั้นเรามาลองฟังกันดีกว่าครับ ถ้าเรากินในปริมาณที่มากจนเกินไป มันจะส่งผลเสียต่อร่างกายเรายังไง คือการอาหาร การรับประทานอาหารที่มีรสชาติเผ็ดจัดนะครับ จะทำให้เกิดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับ อาหารรสเผ็ดจำพวกที่แบบเครื่องแกงแบบเน้นๆ มักมีส่วนผสมของเกลือ ผงชูรส ซึ่งมีโซเดียมอยู่มาก ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตของเราได้ครับ และอาหารประเภทที่สามนะครับ คืออาหารรสเค็ม เมื่อร่างกายของเราครับ มีปริมาณโซเดียมจากเกลือสูงกว่าปกติ ร่างกายเขาพยายามที่จะขับออกทางปัสสาวะ ส่งผลให้เราอะครับ รู้สึกคอแห้ง กระหายน้ำ แล้วก็ร้อนใน หรือถ้าหากเป็นมากถึงขั้นที่แบบภาวะขาดน้ำได้ครับ นอกจากนี้ครับ รสเค็มจะทำให้เลือดในร่างกายของเราไหลเวียนช้า ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงได้ครับ และอาหารรสชาติสุดท้ายคือรสชาติเปรี้ยว อย่างที่ทุกคนรู้เลยครับ ถ้าเรากินอาหารที่แบบมีรสชาติเปรี้ยวจนเกินไป เช่นพวกมะม่วง พวกผลไม้ หรืออาหารที่แบบหมดอายุ มันก็จะเป็นรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เราครับ รู้สึกท้องเสีย ร้อนใน แล้วก็ระบบน้ำเหลืองในร่าง ในร่างกายของเราครับ มีปัญหาจึงทำให้เป็นแผล แล้วถ้าเราเป็นแผลครับ มันจะทำให้เราหายช้าแบบมากๆเลย ซึ่งผมมองว่านอกจากการกินไม่เลือกจะส่งผลเสียต่อร่างกายแล้วนะครับ การกินไม่ตรงเวลาก็ส่งผลเสียต่อร่างกายด้วยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งบางคนนะครับอาจจะคิดว่าการกินไม่ตรงเวลาไม่กี่ครั้ง อาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนนัก ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าหากกินไม่เป็นเวลา เป็นประจำ เป็นระยะเวลาที่นานมากๆ มันก็ย่อมส่งผลกระทบต่อร่างกายเราได้อย่างแน่นอนครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการกินไม่ตรงเวลาครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วทุกคนล่ะครับ รู้สึกยังไงเวลากินไม่ตรงเวลา ซึ่งปัญหาแรกที่พบนะครับคือระบบเผาผลาญแย่ลงครับ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าการกินข้าวไม่เป็นเวลานั้น ส่งผลให้กระเพาะอาหารทำงานช้าลง เผาผลาญแคลอรี่ได้น้อยลง แล้วก็ส่งผลกระทบต่อระบบต่างๆในร่างกาย ภายในร่างกายเราก็อาจจะทำงานผิดปกติตามไปด้วย เช่น เกิดความเหนื่อยล้าง่าย เกิดความดันโลหิตต่ำลง ท้องผูก หรือเกิดความเครียดเป็นต้นครับ ปัญหาที่สองคือ น้ำตาลในเลือดลดลง คาร์โบไฮเดรตนะครับเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย และยังมีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วย เมื่อเรากินข้าวไม่ตรงเวลา พลังงานในร่างกายของเราก็จะลดลง ระดับน้ำตาลในเลือดก็ลดลงตามไปด้วย นอกจากนี้ครับ การที่ร่างกายขาดพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตยังส่งผลให้สมองของเราทำงานช้าลงคืออาจจะคิดอะไรไม่ค่อยได้ หรืออาจจะแบบจำอะไรได้แบบแป๊บๆก็ลืมแป๊บๆก็ลืม อีกทั้งยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานอีกด้วยครับ ปัญหาที่สามที่จะตามมานะครับ นั่นก็คือโรคอ้วนครับ ใครที่กินข้าวไม่ตรงเวลาบ่อยๆ หรือถึงขั้นที่แบบไม่ได้กินมื้อนั้นเลย ก็จะส่งผลให้ความอยากอาหารของเรามากขึ้น อาจจะทำให้กินอาหารมื้อถัดไปมากกว่าปกติ ซึ่งส่งผลเสียต่อน้ำหนักตัวที่อาจจะเพิ่มขึ้น แล้วก็อาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนได้ ซึ่งกัสมองว่าปัญหานี้แหละครับเป็นปัญหาที่อาจจะพบบ่อยมาก เพราะจากการทำงานหรืออะไรต่างๆ ยกตัวอย่างกัสนะครับ เวลาที่กัสมีงานแบบเช้ามากๆ กัสก็จะลืมกินข้าวเช้า แล้วกัสก็จะไปให้เวลากับการกินข้าวในเวลาเที่ยงค่อนข้างที่จะเยอะมาก เช่นปกติกัสจะกินข้าวเช้า แล้วก็ข้าวเที่ยงข้าวเย็นใช่ไหมครับ แต่วันไหนที่กัสไม่ได้กินข้าวเช้า ข้าวเที่ยงกัสก็จะเบิ้ลสอง เช่น วันนี้รู้สึกว่าไม่ได้กินข้าวเช้า ตอนเที่ยงเราก็จะกินเบิ้ลก๋วยเตี๋ยวสองจาน เบิ้ลข้าวสองจาน อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็ส่งผลเสียต่อร่างกายแล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนได้ง่ายขึ้นครับ มาจนถึงปัญหาที่สี่นะครับ นั่นก็คือกรดไหลย้อนครับ ตั้งแต่เด็กจนโตเราก็ต่างที่จะคุ้นชินกับคำนี้อยู่แล้วว่า ผู้ใหญ่มักจะบอกเราเสมอว่า ถ้าเรากินข้าวไม่ตรงเวลา เราอาจจะเป็นกรดไหลย้อนได้นะ ซึ่งประโยคนี้คุณพ่อคุณแม่พูดกับกัสเสมอครับ ซึ่งกรดไหลย้อนคือหนึ่งในโรคยอดฮิตของคนในปัจจุบันเลย ซึ่งการกินข้าวไม่ตรงเวลาครับ ถือเป็นอีกหนึ่งในสาเหตุโรคนี้เลยก็ว่าได้ โดยกรดไหลย้อนนะครับ จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการแสบร้อนกลางอก หรือขึ้นมาถึงคอ หรือเหม็นเปรี้ยว ท้องอืด คลื่นไส้ ไอแห้ง หรือเจ็บคอเรื้อรัง และอาจมีอาการอื่นๆแทรกซ้อนมาได้ในอีกหลายรูปแบบ และปัญหาที่ห้านะครับ นั่นก็คือแผลในกระเพาะอาหารครับ โดยปกตินะครับ เมื่อเรากินอาหารเข้าไป ร่างกายจะมีการหลั่งน้ำย่อยออกมา เพื่อย่อยอาหารในกระเพาะอาหาร แต่ถ้าในกระเพาะอาหารไม่มีอาหารให้ย่อยล่ะ ก็จะทำให้ตัวกระเพาะอาหารนะครับ ได้รับความเสียหายจากน้ำย่อย จนเกิดเป็นแผลในกระเพาะอาหารในที่สุดครับ และปัญหาข้อที่หกนะครับ ค่อนข้างที่จะร้ายแรงนิดหน่อย นั่นก็คือมะเร็งในกระเพาะอาหารครับ การกินไม่เป็นเวลานั้นไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งโดยตรง แต่การกินไม่ตรงเวลานั้นไปเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร เหมือนกับประเด็นที่เราได้พูดก่อนหน้านี้ในปัญหาข้อที่ห้านะครับ ซึ่งหากกระเพาะอาหารเกิดการอักเสบเรื้อรังบ่อยครั้ง มันก็อาจจะทำให้เราอะครับสู่การเป็นโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารได้ วันนี้นะครับผมเลยจะมาบอกเคล็ดลับการกินอาหารอย่างไรให้เกิดประโยชน์และมีคุณค่าต่อร่างกายเรา เพื่อให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง และวิธีแรกที่กัสอยากจะแนะนำนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่เราทุกคนรู้จักแล้วก็คุ้นชินกันมาดีตั้งแต่เด็ก นั่นก็คือการกินอาหารให้ครบห้าหมู่ ซึ่งในแต่ละหมู่ก็จะมีความหลากหลาย แล้วก็ความที่แบบคุณประโยชน์ที่แตกต่างกันในแต่ละหมู่ สำหรับข้อแนะนำเป็นข้อแนะนำหลักเลยนะครับ คือยึดอาหารหลักห้าหมู่ เป็นเหมือนกรอบในการดำเนินชีวิตเลย และก็ให้ความสำคัญกับการกินอาหารแต่ละหมู่ ให้มีความหลากหลาย ไม่จำเจอยู่เพียงอาหารไม่กี่ชนิด ซึ่งน้ำหนักตัวครับเป็นแค่เครื่องบ่งชี้อย่างง่ายถึงสุขภาพสุขภาวะที่เกิดขึ้น ซึ่งเราจะเห็นได้จากผู้ใหญ่ที่กินอาหารได้เหมาะสม จะมีน้ำหนักตัวที่เหมาะสมที่พอดี มีรูปร่างที่ไม่อ้วนหรือผอมจนเกินไป แล้วก็มีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างคงที่ หากสังเกตว่าน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากน้ำหนักปกติ แสดงให้เห็นว่าเราเริ่มกินอาหารมากจนเกินไป แล้วอาจจะไม่กินอาหารห้าหมู่ เพราะฉะนั้นเราควรต้องหันมาควบคุมแล้วก็ลดปริมาณให้น้อยลง โดยไม่จำเป็นต้องรอให้เสื้อผ้าคับก่อนที่จะเริ่มรู้สึกตัว เพราะเสื้อผ้าสมัยใหม่อะครับ มักนิยมใช้สายยืดเพื่อให้สวมใส่สบาย เพราะฉะนั้นนะครับ เพียงแค่เรากินอาหารถูกหลัก กินอาหารครบห้าหมู่ น้ำหนักเราก็จะพอดีดูเป็นคนรูปร่างสมส่วน แล้วก็เหมาะสมได้อย่างแน่นอนครับ มาจนถึงวิธีที่สองนะครับ คือกินข้าวเป็นอาหารหลัก สลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ เพื่อเป็นการรักษาเอกลักษณ์ของคนไทย จึงให้ความสำคัญกับการกินข้าวเป็นอาหารหลัก เพราะประเทศเราครับจัดเป็นหนึ่งในกลุ่มของประเทศเกษตรกรรมครับ เพราะคนไทยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร เพราะฉะนั้นข้าวจึงเป็นอาหารหลัก ถ้าเป็นไปได้นะครับ ควรกินข้าวซ้อมมือ เพราะมีวิตามิน แล้วก็มีแร่ธาตุ มีโปรตีน แล้วก็มีใยอาหาร มากกว่าข้าวที่ขัดสีจนขาว ส่วนอาหารแป้งครับ เช่นขนมปัง ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ให้กินเป็นบางมื้อ อาหารแป้งครับ เป็นอาหารที่ผ่านการแปรรูป แล้วก็มีใยอาหารจะมีน้อยกว่าในข้าวครับ แล้วก็สำหรับวิธีที่สามนะครับ นั่นก็คือกินผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำ ซึ่งเป็นอาหารหลักห้าหมู่ของคนไทยอยู่แล้ว แล้วก็มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ คือการแยกพืชผักและผลไม้เป็นอาหารหลักคนละหมู่กัน เนื่องจากประเทศไทยนะครับ มีพืชผักและผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีผู้บริโภคสามารถเลือกบริโภคได้ตลอดปี พืชและผักผลไม้นะครับ ค่อนข้างมีสารอาหารที่สำคัญหลายชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน แร่ธาตุ แล้วก็ใยอาหาร และให้สารอื่นที่ไม่ใช่สารอาหารเช่น สารแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ช่วยไม่ให้อนุมูลอิสระทำลายเนื้อเยื่อและผนังเซลล์ ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ ทำให้ผิวพรรณของเราดูเปล่งปลั่ง แล้วก็มีออร่า แล้วก็ดูสดใส ไม่แก่เกินวัย นอกจากนี้ยังให้ประโยชน์ทางด้านสมุนไพร ที่ช่วยรักษาโรค แล้วก็ดูแลสุขภาพของเราให้ดีขึ้นด้วยครับ และวิธีที่สี่นะครับคือ กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่ และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ เป็นการกินอาหารที่ให้โปรตีนแบบเน้นๆเลยนะครับ โดยเน้นปลาและอาหารประเภทถั่วแห้ง เช่น เต้าหู้ชนิดต่างๆ สำหรับเนื้อสัตว์นะครับ ให้เลือกกินบริเวณที่ไม่ติดมัน หรือมีมันน้อย ไข่เป็นอาหารที่มีประโยชน์ ควรกินเป็นประจำ เด็กนะครับ ควรกินวันละฟอง ผู้ใหญ่ที่มีภาวะปกติก็ควรกินวันเว้นวัน หรือสัปดาห์ละ สองถึงสาม ฟอง ส่วนคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับภาวะคอเลสเตอรอลสูงในเลือด ก็ควรลดปริมาณลงครับ ซึ่งสำหรับกัสนะครับ กัสก็จะกินไข่เกือบทุกวันเลย หรือวันเว้นวันครับ เพราะว่าไข่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กินไม่กี่ฟองก็อิ่มแล้ว และทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าการกินไข่เยอะจะช่วยให้เราอะครับมีความจำที่ดีขึ้น และวิธีสุดท้ายนะครับ แต่ไม่ได้ท้ายสุดครับ นั่นก็คือ ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัยครับ ทุกท่านคงจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่เด็กตั้งแต่เราเรียนศูนย์ เรียนอนุบาล จนถึงเรียนชั้นประถม ทางโรงเรียนก็จะมีการให้นมคนละลังกลับบ้านใช่ไหมครับ ซึ่งตอนเด็กๆครับกัดได้เป็นประจำมาก เพราะว่าการดื่มนมอะครับ เป็นอาหารที่มีประโยชน์สมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหารของโปรตีน แคลเซียม วิตามิน บี และแร่ธาตุต่างๆ นอกจากนี้น้ำนมอะครับ เป็นอาหารที่กินง่าย ราคาไม่แพงจนเกินไป แล้วก็มีหลายชนิดให้เราได้เลือกหาครับ ด้วยความที่ว่าน้ำนมอะครับ เป็นเอ่อของพื้นฐานเลย ที่เราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาด แล้วตัวเราสามารถเลือกบริโภคได้ว่าเราอยากจะกินนมอะไร มีทั้งนมเปรี้ยว นมแพะ นมวัว นมถั่วเหลือง อะไรต่างๆมากมาย จึงเป็นการสะดวกสบายครับ ที่จะใช้เป็นอาหารสำหรับคนทุกวัย แล้วมาจนถึงวิธีสุดท้ายแล้วนะครับ คือวิธีที่หกคือ กินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร ถึงแม้ไขมันนะครับจะเกี่ยวข้องกับปัญหาโภชนาการ เช่น โรคอ้วน ภาวะไขมันในเลือดสูง ที่นำไปสู่โรคหัวใจขาดเลือดได้ แต่ร่างกายครับต้องการไขมันเพื่อสุขภาพได้เช่นกัน เพียงแต่เราอะครับต้องเลือกกินแล้วก็ควบคุมในปริมาณ แล้วก็ชนิดของไขมันที่บริโภคให้เหมาะสมเท่านั้น ลดอาหารที่มีไขมันมากๆ เช่น หมูสามชั้น อันนี้เลยครับ กินบ่อยมาก คนไทยชอบกินอะไรที่มันสามชั้นที่มันมันๆติดมันติดกระทะแล้วแบบมันหอมมันน่ากิน แล้วก็ต่อไปคือขาหมูพะโล้ อันนี้ก็ฮิตเหมือนกัน ถ้าเราสั่งพะโล้มา ก็จะมีไข่กับขาหมูพะโล้เนี่ยแหละครับที่มันขาดไม่ได้ และอาหารที่ใช้น้ำมันหรือกะทิจำนวนมากในการประกอบอาหารครับ อันนี้ก็ควรบริโภคอย่างเหมาะสมเพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อร่างกายที่ดีของเราครับ ทุกคนสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีได้ หากเลือกรับประทานอาหารที่ดี และเหมาะสมกับสุขภาพ ร่างกาย และวัยของตนเองครับ ผมขอเป็นหนึ่งในกระบอกเสียง ให้ทุกคนเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อตัวเองนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย
หัวใจฟู รอบรู้สู้ เอ็น ซี ดี ผลิตโดยกลุ่มคนตัวดี สนับสนุนโดยสสส.